ไป กดต่อ เอ่ออินเดียเนปาลตอนนี้อยู่ฝั่งประเทศอินเดีย ออกจากเนปาลมาแล้ว รถบรรทุกรอเข้าคิว รอคิวเข้าอินเดียเยอะมาก ดูมัน สาเหตุที่รถติดก็เพราะอย่างนี้แหละ โอ้ติดยาวมาก ถึงแล้ววัดไทย เก้าหกศูนย์ แวะเข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟัน นะ จุดพักรถของคนไทย อยู่ห่างจากชายแดนประมาณสามกิโลเมตรชายแดนไทยอินเดียสามกิโลเมตรอินเดียเอออินเดียเนปาลสามกิโลเมตร ออกจากชายแดนอินเดียเนปาลมาก็จะมา สามกิโลก็จะมาเจอศูนย์การดูแลผู้แสวงบุญ เก้าหกศูนย์ มีสภาพเป็นวัดนะนะ แต่ก่อนเป็นที่พักสงฆ์เป็นที่ช่วยเหลือคนเดินทางเดี๋ยวนี้พัฒนาเป็นวัดแล้ว วัด ราช วัดนวราชรัตนาราม ข้างในดีมากเนื้อที่สองไร่กว่า ข้างในจัดเป็นวัดที่สวยงามมาก เก้าหกศูนย์สมัยก่อนชื่อว่าพุทธวิหารสาลวโนทยาน เก้าสิบ ในนี้เปลี่ยนชื่อแล้ว เข้าไปดูด้านในจะเห็นสภาพสวยงาม เรามาพักห้องน้ำห้องท่าก่อน เมื่อเข้ามาด้านในวัดไทยนวราชรัตนาราม เก้าหกศูนย์ เนี่ยชื่อที่ตั้งใหม่ กำลังพัฒนาอย่างดี Welcome ยินดีต้อนรับ มีสถานที่พักผ่อนอย่างดีเลย ห้องน้ำห้องท่ากาแฟอย่างดี เข้ามานี่แล้วหายเหนื่อย ให้ดูรูปและดูประวัติ วัดไทยนวราชรัตนาราม เก้าหกศูนย์ รัฐอุตตรประเทศ อินเดีย อุตตร
หนึ่งสองสามค่ะ
อุตตร ศาลาช่วยคิดช่วยทำ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นตถาคต ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตไม่อ่านเกินนี่ ช่วยบริจาค วัดนั้นอยู่ได้ด้วยการบริจาคช่วยเหลือกันคนละเล็กคนละน้อย นี่ศาลาทำบุญเอาไว้รับสังฆทาน ฝั่งนู้นเป็น สถานที่เป็นห้องน้ำฝรั่งก็มาเข้าที่นี่เนี่ย ฝรั่งยังชอบเลยบอกพูดไอเดียนี่ วัดไทยไทยสร้างชื่อที่นี่ไทยสร้างชื่อ เนี่ย วัดไทยแต่ชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวชาติมาพักที่นี่ ทัวร์ต่างชาติมามาแวะเข้าน้ำที่นี่เพราะที่นี่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ ไม่มีที่ไหนดีเท่านี้อีกแล้ว นะ
คลินิก คลินิกอยู่ไหนคะ
นี่ ผลงานการรังสรรค์หรือการสร้างสรรค์ของชาวพุทธไทย แม้กระทั่งห้องน้ำนี่สะอาดสะอาดฝรั่งยังบอก สาวฝรั่งที่บอกว่ากู๊ดไอเดียแน่ เนี่ยฝีมือการพัฒนาการรังสรรค์ของ ชาวไทยพุทธ มุมกาแฟด้านนู้นอันนี้เข้าห้องน้ำก่อนนี่ห้องน้ำสะอาดมาก มาเข้าห้องน้ำชายได้ทางนี้ยง นี่ห้องน้ำผู้ชาย นี่ นี่ห้องน้ำชายเป็นอย่างนี้สะอาดมาก ด้านหลังไปนู่นเป็นมุมกาแฟ นะห้องน้ำสะอาดมาก วัดไทย เก้าหกศูนย์ สมัยก่อนชื่อพุทธวิหาร เก้าหกศูนย์ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นวัดแล้ว ในห้องน้ำทางนี้ชาวต่างชาติเข้าที่นี่หมดเลย เพราะสะอาดเกินเหตุ ที่เห็นนี่ที่สวยเยอะนี่คือเนื้อที่ประมาณสองไร่ภายในวัดไทย วัดไทย เก้าหกศูนย์ หรือชื่อเต็มว่า วัดนวราชรัตนาราม สมัยก่อนเรียกชื่อว่าพุทธวิหาร เก้าหกศูนย์ เป็นจุดที่พัก บริการนักท่องเที่ยวชาวไทยที่จะไปแสวงบุญที่เนปาลอยู่ห่างจากชายแดนอินเดียเนปาลประมาณสามกิโลเมตร เนี่ยใครไปใครมาก็ต้องแวะพักเข้าห้องน้ำห้องท่าซึ่งสะอาดสะอ้านมากเมื่อกี้ฝรั่งคนหนึ่งมากับแม่บอกกู๊ดไอเดียดีมากเลยเขาดีใจ ตอนนี้ชาวอินเดียแท้ๆก็ยังมาแวะ เข้าห้องน้ำที่นี่เพราะว่าสะอาดที่สุด ต้องใช้คำว่าสะอาดที่สุดในบริเวณนี้เลย หาที่ไหนเทียบเท่ายากมาก และมีลักษณะเป็นอารามคือมีต้นไม้ร่มรื่นไม่เหม็น เนื้อที่สองไร่ขอซื้อที่เขามาทำโอ้ดีมากคนนั่นนะ ตรงนี้เทวดานางฟ้าอยู่เยอะมากเนี่ยเทวดานามาประสิทธิ์อยู่ต้นไม้เยอะ ใครไปใครมาต้องผ่านตรงนี้หมด นี่มีพัดศาลาภัตตาหารหอฉัน อ่ะเห็นไหมดูชาวไทยแต่งตัวชุดขาวเท่านั้นเลย สถานที่ต้อนรับผู้มีบุญ
ฉันนิมนต์ฉันค่ะ
ฉันอะไร
ได้ค่ะค่ะฉันได้
ทำไมอ่ะ
โรตีค่ะ นิมนต์นั่งเดี๋ยวเอาไปถวายค่ะ
นี่แตงโมโรตีอารีดอย เนี่ย รายการทำบุญวัดไทยนวราชรัตนาราม ตั้งกองทุนทำอะไรบ้างอยู่นี่ ตรงนี้ ขยายโครงการก่อสร้างสำหรับรองรับผู้มาแสวงบุญที่มาใช้บริการมากขึ้นตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้นสารพัดวัดเลยทีนี้ มาดูเขาทำ เนี่ยบริการช่วยตนเองแบบเนี้ยโอ้แม่ชีไม่ว่างเลย เนี่ยคนไทยทั้งนั้นมาแล้วอบอุ่นดี เนี่ยเนี่ย ฝีมือ เนี่ย ที่วัดไทยนวราชรัตนาราม รัฐอุดรประเทศอุตรประเทศอินเดีย เก้าหกศูนย์ เก้าหกศูนย์ จำชื่อนี้ไว้ เก้าหกศูนย์ โอ้โหที่อย่างนี้ไม่ห่างหาย คนเยอะมาก ตรงนี้นั้นถ่ายจากซุ้มกาแฟของพระ ส่วนตรงนี้เป็นที่พระสงฆ์นั่งฉัน ทางนู้นเป็นส่วนของญาติโยมเขานั่ง จำชื่อนี้ไว้ เก้าหกศูนย์ เลขเด็ดงวดนี้ วัดไทยนวราชรัตนาราม เก้าหกศูนย์ เดิมชื่อว่าพุทธวิหาร เก้าหกศูนย์ เดี๋ยวนี้พัฒนาเป็นวัดและเนื้อที่สองไร่กว่า แต่จัดสถานที่นั้นดีมากเป็นเหมือนอาราม ฝรั่งเมื่อกี้เดินสวนกับฝรั่งฝรั่งบอกว่า very good ก็ดีมาก good idea ว่า good idea ว่าดีมากก็ชม เขาไม่นึกว่าจะเจอห้องน้ำที่สะอาดขนาดนี้ รวมทั้งชาวอินเดียด้วย ชาวเนปาลด้วย ที่มาใช้บริการที่นี่ก็ชอบใจกันใหญ่ เพราะห้องน้ำสะอาดมาก ที่เห็นนี่คือ ภายใน วัดไทย วัดไทย เก้าหกศูนย์ ชื่อจริงชื่อว่าวัดไทยนวราชรัตนาราม จุดนี้คือสถานที่พระภิกษุสงฆ์ สองโต๊ะ ที่เป็นอาคันตุกะจรมาก็มานั่ง ฉันฟรี หยิบได้ตามใจชอบหิวอะไรก็ฉันได้ ตรงนี้เป็นโต๊ะของฆราวาส แต่บางทีพระท่านก็มาแย่งที่ญาติโยมเขา เป็นโต๊ะเก้าอี้ของฆราวาสที่ต้องมานั่ง
เปลี่ยนเปลี่ยนแปลง
นี่คืออาหารพิเศษที่พระไทยต้องการมาก เมืองไทยหายากมาก คือยำมะขามป้อม สามสิบ รูปี สิบห้า บาทไทย ยำมะขามป้อม ที่เมืองไทยไม่มีอินเดียมีเยอะ เดี๋ยวจะคงจะไปแพร่หลายที่ประเทศไทย นี่ ภายใน ร้านอาหารที่นี่ เรียกเซเว่น เซเว่นแห่งอินเดีย เซเว่นแห่งอินเดียคือที่นี่ เดี๋ยวต่อไปเซเว่นคงจะมาเปิดบริการ ร้านหยิบหยอด หยิบแล้วหยอดเอง โอ้โห ร้านนี้สุดยอด ชื่อว่าร้านหยิบหยอด หยิบแล้วก็หยอดตังใส่ตู้เอง ร้านหยิบหยอด เอา อันนี้ซุ้มกาแฟของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช วัดไทยเชตวันมหาวิหาร เอา นี่ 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 ดวงตาเห็นธรรม อันนี้ร้านขายของที่ระลึกจิวเวลรี่ เข้าไปไม่อยากเข้าไปแล้วเกิดกิเลส ไม่รู้จะซื้อไปทำไม ดูห่างก็พอ นี่ นี่ นี่คือ สภาพภายใน พุทธวิหาร เก้าหกศูนย์ สถานที่พักผ่อน แวะที่พักริมทาง แต่ไม่ใช่ที่พักริมทางธรรมดา เป็นที่พักริมทางอย่างดีเลย
Next time, next time Bhante ask for time already.
นี่คือทางออก
Who else is there?
ร่มรื่นมาก
Anyone?
เก้าหกศูนย์ วัดไทย เก้าหกศูนย์ เรียกสั้นๆ สำนักงาน เก้าหกศูนย์ ปัจจุบันพัฒนาเป็นวัดแล้ว ซ้ายมือเป็นห้องน้ำ สถานที่พักผ่อนเข้าห้องน้ำ ด้านนี้ห้องน้ำสะอาดมาก มีคนพนักงานดูแลอยู่ตลอดเวลา ห้องน้ำของพระสงฆ์ ห้องน้ำพระสงฆ์อยู่ที่หนึ่ง ห้องน้ำอุบาสกอยู่ที่หนึ่ง ในห้องน้ำพระสงฆ์ที่นี้ ห้องน้ำอุบาสกทางนู้น นี่คือทางออกจากห้องน้ำ
อ๋อก็ แล้วแต่เสร็จ
ค่ะ ถ้าจะเป็นข้าวแพ็คนี่เดี๋ยวเข้าไปรับข้าวแพ็คแล้วก็จะจะคิดแค่กล่อง
เขาจะมี detail ให้
ค่ะจะคิดแค่ค่ากล่อง
ขับลม ขับลม ขับลมในกระเพาะในลำไส้อะไรพวกเนี้ย ไม่รู้
ลงมา
การขายแบบโบราณเนี่ยเขาชั่งแบบโบราณเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ทับทิมสีนี้
นี่เขาเขาชั่ง หนึ่งกิโลอ๋อฝั่งนู้นหนึ่งกิโลเขาชั่งกันอย่างดื้อๆเงี้ย
หนึ่งกิโลคือหนึ่งก้อนตรงนี้
หนึ่งกิโลคือหนึ่งก้อนนี่โอเคทับทิมหนึ่งกิโลหนึ่งก้อน ขายแบบโบราณ เอาไว้ถวายพระ
Okay okay दोनों हो गया दोनों का हो गया ना।
ไม่เข้าใจเขาไม่จำเข้าใจ
อุปกรณ์ตาช่างแบบโบราณ โอ้ หน้าวัดไทย เก้าหกศูนย์ ทางนู้นคือทางเดินไป อีกสามกิโลจะถึงพรมแดนอินเดียเนปาล จุดนี้เป็นจุดพักรถใครๆก็ต้องมาพักที่นี่กัน